ทดสอบครับทดสอบครับผม ทดสอบความพร้อมพร้อมแล้วใช่ไหมครับผม
สวัสดีค่ะ เจอพี่คนสวย ฟ้อนไปแล้วเหรอคะ
เท
ไปแล้ว
วาลาฮัก
ฟ้อนแล้ว ฟ้อนเรียบร้อยแล้ว
ดนตรีบัดป๊อปพี่ฟ้าจะมาเลย
อันนี้ก็เป็นบ้านต่อไปนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ
หรือภาพแปลว่าของน้องเป็นมันไปแล้ว บ่เห็นป่องแป้วอายนั้นสิโผล่ขึ้นมาฮอดบุญบังไฟ บางคนบุญคือบุญพลา บ่เห็นฮอดตาอายมายามน้องคือเก่า อดีตสองเฮาบ่เศร้ามีสุขอยู่เรื่อยสายลมพัดเฉื่อยเลื่อยผ่านด้วยการเวลา ทำให้ใจคนเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกครา ตัวเห็นอย่างว่าถ้าบ่ฮักกันจริง จริง มีสิ่งอายโดนคุณใส่ใจเจ้าจังเปลี่ยนมีสิ่งอายโดนคุณใส่ใจเจ้าจังเปลี่ยนไหลเลียนหน้าว่าปานฟ้าของบน คนบ่มีฮอดความจริงใจเสียแหงน้องตั้ง เอาไม้เอาไม้ไปก่อนแม่ยา เกียมหูกน้อยอยู่ก้อยก็ตายลำคาตอบตำก็ดอดยังบ่ทันกันวิว่าสิสูถูกแล้วปัดลาแค่ว่า น้ำตา
หล่นนะคะหมู่สิบสองบ้านหนองจิกพี่น้องนะคะ
มาฟ้อนนำเราเนี่ยมาฟ้อนนำเราเนี่ย
ยิ้ม
ยกผ่านไปกับการแสดงของหนองจิกหมู่สิบสอง
คำเดียวบ่สั่งน้องเจ้าของผู้ใหม่สร้างมาป่าน้องไว้ ไล่ทิมบอกเจ้าจ้าให้โชคดีเด้อจ้าแต่งไปให้อบอุ่นบุญน้องมีสำเนเว้าบุญน้องมีสำเนเว้า นอนเฝ้าสำโมแดงอายเจ้าเจ้า
ครับผม
เทวาลาฮักครับผม
เอผู้ใหญ่ใจดีเขาบ่มาเด้อเว้ย ผู้ใหญ่หมู่สิบสองบ่มาหรือ บ่มีแท้หรืออ้าวสุดเจ้าคือเป็นกำพร้ากำพร้อยแท้เฮ้ย บ่มีแท้ๆปีพูดโอมาแล้ว
หมู่สิบสอง
โอเป็นแม่ผู้ใหญ่ตีนี่นะเอ๊ะตกลงเราเป็นแม่หรือเป็นเมียผู้ใหญ่โอเป็นเมียผู้ใหญ่ก็ว่าอยู่แม่ผู้ใหญ่กูเป็น เป็นเมียผู้ใหญ่แล้วค่ะเนาะเป็นตัวแทนครอบครัวจ้ะ มอบเงินรางวัลให้จากแม่ผู้ใหญ่สามแสนปลายครับผม
เรียบร้อยผ่านไป ครับผม ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะครับคุณแต่ไต
ลำดับต่อไป ปวนผู้หมู่หนึ่ง สาวอีสานลำเพลิน
นะคะ ต่อไปเป็นหมู่หนึ่งนะคะ บน
ปวนผู้ผู้หนึ่งสาวอีสานลำเพลินนะครับผม นำ